สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจ๊พวงชมพูนะคะ วันนี้มาทำน้ำ แกงขนมจีนคนปักใต้กัน รสแซ่บค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีทำนะคะ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวเราต้มปลาก่อน ติดไฟค่ะ มันแน่นมาก ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำใส่เยอะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราใช้เอาไปแกงอีก หลังจากนั้นนะเดี๋ยวเราต้อง ใส่เครื่องเทศลงไปสักหน่อย เพื่อดับกลิ่นคาวปลานะคะ ใส่หอม ใบมะกรูด เอาไม้ตีพริกมาตีเลยค่ะ โยนลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราใส่ปลาเข้าไปนะคะ หน่อยหนึ่งเพื่อความเข้มข้นไม่ต้องเยอะนะ หลังจากนั้นเราก็โยนปลาลงไป ตอนนี้เป็นปลาซาบะ อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวรออย่าเพิ่งไปคนเขานะ เดี๋ยวเขาจะคาว เดี๋ยววันนี้เราทำ เป็นสูตรตำรับของคนนคร เป็นน้ำยา ถ้าคนกรุงเทพเขาเรียกน้ำยาป่า แต่ถ้าเป็นคน ปักใต้ก็จะเรียกน้ำยาเผ็ด อันเนี้ยในกรุงเทพไม่ค่อยมีขายน้ำยาเนี้ย เราต้องทำกินเองเท่านั้น เดี๋ยวเราจะเพิ่มปลาทูน่าลงไปหน่อย ปลาทูน่านี่ก่อนที่เราจะมาทำเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะ เพื่อลดกลิ่นคาวของเขา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาว เดี๋ยวรอเขาสุกนิดนึง หลังจากไม่ต้องให้สุกมากก็ได้ ก็เดี๋ยวเราเอาเนื้อมาแกะแล้วก็ตำ แต่ให้เขาสุกแล้วแกะได้นะเนื้อ ไฟมันเบาไปหน่อย อันนี้เป็นทูน่าที่เรา ลวกไว้แล้ว เราใช้ทูน่าผสมเพื่อให้เนื้อน้ำแกงเขาเข้มข้นขึ้น ส่วนอันนี้คือเครื่องแกง ที่เราตำเอาไว้แล้วสำหรับวันนี้ตำเองเลยนะ แต่นี้เราตำไว้ก่อนล่วงหน้าที่จะทำคลิป มันก็จะมีพวกพริกกระเทียมหอมมะกรูด แล้วก็พริกไทย แล้วก็ตะไคร้ เดี๋ยวเราปลามาพักไว้ก่อน อันนี้ น่าจะสุกแล้วละได้แล้วล่ะ ปลาเดี๋ยวปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้าดิฉัน เนื้อมันจะแข็งๆนิดหนึ่งนะ ประมาณนี้แหละไม่ต้องให้สุกมากนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำเครื่องกัน พักไว้ อันนี้เครื่อง เราตำไว้แล้วนะวันนี้เดี๋ยวใส่เพิ่มลงไปหน่อยนึง เพื่อความจัดจ้านนะ ใส่กะปิ ใส่กะปินะ แล้วก็ตำให้เขาเข้ากัน อันนี้เนื้อทูน่าที่เราเตรียมมาไว้นะใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากให้น้ำแกงเขาจะได้ฟู แล้วก็ตามให้เข้ากับเครื่องนะ เชเชเชภาษาใต้เขาเรียกเชเชเช เชเข้ากัน เครื่องเขาหอมมากเลยนะ อันนี้ทำเองนะไม่ได้สั่งมาจากไหนนะเครื่องแกง ดิฉันตื่นตามตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
แล้วมาขายมากี่โมง
<laughs> เดี๋ยวเรามาแกะปลาอันโน้นอัน เนื้อปลานี้ เราจะใส่เนื้อปลานี้ด้วย ดูก้างด้วยนะคะ
ถ้าไม่ดูเป็นไรปะคะ
เป็นสิคะเดี๋ยวก็ติดคอตาย
ก็เดี๋ยวให้เจ๊ล้วงให้ไง
ค่ะ ดูก้างด้วยนะคะนี่เห็นไหม อันเนี้ยมันจะเพิ่มความหวานของน้ำแกง เราใส่ลงไปตาม กวาดข้างๆเลยค่ะ นี่ข้าง ตำเพื่อความฟู ของน้ำแกงนะตำอีกหน่อย ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็ มาแกงกันทีนี้ เราใช้น้ำแกงอันเดิมนะครับที่เราต้ม เพิ่มน้ำลงไปหน่อยครับ พอประมาณนะไม่ต้องเยอะมาก
ทำแล้วหยุด
ประมาณนี้พอ
<laughs>
จุดแกงค่ะ เราตักเครื่องแกงใส่ลงไปที่เราตำกัน อย่าเอาสากแหย่ลงไปใน หม้อนะคะคนโบราณเขาถือค่ะ ประมาณนี้นะ ใส่เยอะน้ำมันจะข้นเกินไป เดี๋ยวมันจะข้นเกินไป อันนี้เป็นน้ำยาป่านะไม่ใส่กะทิเป็นสูตรของคนนครเลยนะ คุณแม่ดิฉันเขาสอนเอาไว้ แต่ว่าเขาจะใช้ ปลาหนวดเห็นไหมมันจะเข้มข้น ที่เราใส่ทูน่า ถ้าเป็นปลาทรายแดงเป็นปลาช่อนหรือเป็นปลาอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบนะปลาทูก็ได้ถ้าเราสะดวก ก็ประมาณนี้อันนี้มันข้นเกินไปนะต้องเติมน้ำลงไปหน่อย เดี๋ยวรอเขาเดือดนะ รอเขาเดือดก็ปรุงรสแล้วก็เสร็จเลยอันนี้ง่าย ประมาณนี้ น้ำแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่เครื่องเทศลงไปหน่อย นะอันนี้ตะไคร้ ไม่ต้องตักหั่นให้สวยงามนะ อยากใส่แบบไหนก็ใส่ไปเลยค่ะใส่มะกรูดหน่อย ใส่มะกรูดหน่อยเดี๋ยวเราชิมรสดูนะ ช้อน เราชิมรสดูนะว่า เขาได้อย่างจริงๆแล้วในตอนเราตำเครื่องอ่ะมันก็จะมีรสชาติเข้ามาอยู่ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อย ผงปรุงรสหน่อย ต้องเยอะนะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่ง จางเราอย่าแบบให้มันเค็มมาก ไม่งั้นมันจะแบบเวลาคนบางคนทานเขาไม่ทานเค็ม อันนี้เป็นเขาเรียกน้ำยาป่านะ ถ้าคนกรุงเทพอ่ะเขาจะไม่ใส่กะทินะ ทานสำหรับขนมจีนนี่ก็ผักแก้มด้วยผัก เสร็จคลิปนี้เลย ขอพักแป๊บนึง